ไม่ มันคืออะไรคะเนี่ย มันคือแบบประมาณว่าเนื้อมันใหญ่แบบ my god วันนี้เขาแบบว่ามันสดคือไม้ดูดิ คือมันเป็นปลาที่แบบว่าแอบแซบอีกแล้ววันนี้ค่ะ ที่แอบแซบอีกแล้วว่า ดูดิ ไม่ ทุกคนขา เขาบอกเลยว่า มันใช่อะค่ะ โอ้ยพระเจ้า ช่วยพี่ทรายหน่อยเออมื้อนี้ ขอบอกเลยนะคะ อีกแล้วค่ะ หลังจากที่ห่างไป2 วันวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ นี่ก็จะเป็นไก่ลูกชิ้นนะคะ ค่ะน่ากินมากเลยอะค่ะ เรามีผักด้วย หลังจากที่เราแน่นเนื้อแน่นเนื้อท้องนะคะ เราก็จะมีแบบผักแน่นๆด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าไฮไลท์มันไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันไม่ได้อยู่แค่นี้ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ แอบแซบค่ะ แอบแซบมันจะมาแซบแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้ขอบอกเลยว่า ที่น้ำจิ้มจิ้มจิ้มนี้นะคะ วันนี้ เราจะจัดหนักกันด้วยตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าปกติขอบอกว่าที่สนามที่แถวที่อื่นเนาะไม่เอ่ยชื่อเนาะไอ้นี้ก็ประมาณชิ้นละ15 บาทค่ะ ขอบอกค่ะ15 บาทมันใหญ่กว่าฝ่ามือพี่สายเนาะนี่เลยค่ะ